เสียงร้องดุจเสียงคำรามของช้างเพศผู้ นามว่าพลายเอกชัย ดังกังวานต่างจากช้างไทยทั่วไปที่เคยได้ยิน แววตาหน้าเกรงขาม ท่วงท่ากิริยาสง่างาม และรูปพรรณสันฐานมีลักษณะเข้าข่ายช้างสำคัญ
เพราะพลายเอกชัยนี่คือประวัติความเป็นมาทางศูนย์รักช้างช้างทองคำไปไถ่ชีวิตมาจาก จังหวัดกระบี่นะครับ เจ้าของประกาศขายอยู่ประมาณสัก3 ปีได้นะครับ ก็เลยได้ซื้อมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 ช้างซึ่งนี้ก็คือว่า เจ้าของเดิมเนี่ยให้ทำการทัวร์แขกให้แขกขึ้นหลังเนี่ยก็ไม่ให้ขึ้นนะครับ พาไปลากไม้ท่านก็ไม่ลากไม้พูดง่ายก็คือว่าท่านไม่ยอมทำงาน นะครับ นี่คือสิ่งที่แปลกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คือว่าท่านไม่ยอมให้ทำงาน และที่สำคัญคือตอนที่มาอยู่ศูนย์รักช้างช้างทองคำเนี่ย ตลอดระยะเวลาประมาณ เกือบ10 ปีครับท่านแทบไม่ให้อาบน้ำเลย ถึงให้อาบก็อาบแบบแค่ฉีดน้ำได้ แต่ว่าจะให้ขัดตัวถูตัวนี่คือไม่ยอม
พลายเอกชัย เดิมชื่อพลายบุญยง ศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำได้ทำการซื้อถอดถอนจากเจ้าของเดิมในวัย 24 ปี ซึ่งขณะนั้นมีลักษณะสู้ผอมไม่สมบูรณ์ ตกกระขาวเพียงส่วนน้อย นิสัยดุดัน
เจ้าของเก่าได้อธิบายไว้ว่าท่านเนี่ยค่อนข้างดุ นะครับ แล้วก็การเลี้ยงดูท่านเนี่ยค่อนข้างยาก แต่พอมาอยู่ที่เนี่ยพฤติกรรมนิสัยของท่านเปลี่ยนไปทุกอย่างเลย จากดุร้ายพอมาอยู่กับหลวงปู่ปุ๊บเนี่ยท่านเป็นช้างที่เหมือนกับ friendly มาก อารมณ์ดีขี้เล่นนะครับ แล้วท่านเป็นช้างที่ฉลาดก็คือไม่ต้องมีการฝึกฝนใดๆเลย แล้วท่านจะรู้ โดยธรรมชาติของท่านหลายอย่าง แล้วก็สิ่งที่มหัศจรรย์ก็คือว่าตั้งแต่ท่านเข้ามาครับจากที่นี่เป็นป่ารกร้างเป็นแค่ทุ่งนานะครับ ความเจริญต่างๆก็ค่อยๆคืบคลานนะครับ
เป็นเวลากว่า 12 ปีแล้ว ที่พลายเอกชัยได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างจังหวัดมหาสารคาม ลักษณะรูปพรรณจากเดิมค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เข้าข่ายคล้ายช้างสำคัญหรือช้างเผือก ที่มีองค์ประกอบโคชลักษณ์ 7 ประการ คือมีตาขาว เพดานขาว เล็บขาว ขนขาว พื้นหนังขาว ขนหางขาว และอัณฑโกฏหรืออวัยวะเพศขาว
ท่านมีความแปลกว่าเราอยู่ใกล้ท่านแล้วรู้สึกว่าท่านมีบารมีนะครับผมคิดว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับเป็นสิ่งมงคลที่เกิดขึ้นอย่างที่เราเห็นประจักษ์ด้วยตาครับ
ปัจจุบันพลายเอกชัยมีอายุ 36 ปี ร่างกายสูงใหญ่สมส่วน สง่างามกว่าช้างทั่วไป มีความชาญฉลาดรับรู้เรื่องราวต่างๆได้ดี ทั้งที่ไม่เคยได้รับการฝึกฝนมาก่อน และมีเรื่องราวอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง โดยล่าสุดเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา งาของพลายเอกชัยสามารถงอกยาวได้ภายในวันเดียว โดยวัดจากสนับงายาวเพิ่มขึ้นมามากถึง 8 เซนติเมตร
พ่อเอกชัยจะขี้อ้อนครับน่ารัก สง่างาม การเดินแกจะลงเต็มเท้าครับเดินสง่าหัวเชิดปกติช้างด้านล่างนี่มูลช้างของตัวเองนี่จะเหยียบนะครับพ่อเอกจะไม่ยอมเหยียบเลยแกจะรักสะอาดมาก อาหารถ้าติดมูลติดมีกลิ่นนี่แกจะไม่กินเลย ช้างทุกตัวจะมีเทวดาประจำตัวครับเราจะไปนั่งทับที่ของเทวดาเราต้องไหว้ก่อน เพื่อเราจะบังคับช้างง่ายๆนะครับ เพราะไปกับใจ เราพูดอะไรแกจะรู้หมดนะครับ ผมมาเลี้ยงไม่ฝึกไม่พ่อพลายเอกชัยไม่ได้ฝึกอะไรนะครับบอกแกรู้หมด ใช้การบอกมากกว่า ใช้การบอกการพูดคุยมากกว่า รู้สึกเกียรตินะครับเป็นเกียรติที่ได้ดูแลพ่อพลายเอกชัย ที่ได้พ่อแกเลือกแล้วนะครับว่าให้ผมดูแลท่าน